ไหน one to ten
One two three four five six seven eight nine ten
หนึ่งถึงสิบ
หนึ่ง
สอง
สอง
ต่อ
สาม
อืม
สี่
อืม
ห้า
อืม
หก
อืม
เจ็ด
อืม
แปดเก้าสิบ
แล้วภาษาพม่า
ไม่
ชี่นี่นะ
ไม่เอา
ภาษาจีนนะภาษาจีน
ไม่เอา
อี
อี นี่
เออ
二三四
อู
五
ริว
六七
ปะ
八九十
เออเก่งไหนพม่าพม่า ชี่
七二
อืม
六零二三五七哎这些
เก่งมากเลยตบมือ
哎，可不得不得，么个么。